วันนี้ทำไมการเมืองไทย ถึงเป็นที่พูดถึงกันเยอะเหลือเกินฮะ
อืม
น้องออฟน้องกาย
ครับ
ขอเริ่มน้องออฟเนี่ยถ้าพี่จะต้องหลับไปพร้อมออฟทุกคืน
อุ้ยขนาดนั้นเลยครับ
เพราะต้องฟัง The Standard
อ่า
ติดตามด้วย
อ่ะยอมรับ
ขอบคุณครับ
ติดตาม
พี่จะต้องฟัง
ขอบคุณครับ
The Standard ออฟว่ามันจะมีพาดพิงอะไรถึงฉันบ้างล่าสุดเห็นมีการเอาชื่อฉันไปพาดพิงนะ
อยากสัมภาษณ์คุณพ่อไงตอนนั้นเป็นประเด็นไงครับ
แล้วฮะ
เรื่องประธานสภาอย่างเงี้ย
อ่า
อื ม
แต่นั่นสุชาตินี่มดดำ
ครับ
เผื่อจะลิงก์ถึงกันไง
ใช่ใช่
ฮะแล้วหลังๆรู้ไหมชื่อมดดำไปอยู่กับพวกคุณบ่อยกันจังเลย
เออ
ครับ
มดดำอยู่รายการแฉ
เออคือคุณมดดำเนี่ยมีอิทธิพลในการเชิญคนนะใช่ไหมแม้กระทั่งคุณพ่อตัวเองก็เป็นคนจูงมือเข้าพรรคไง
ใช่
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยเข้าใจว่าเขาอยากสัมภาษณ์พ่อพี่เขาต้องถาม
ใช่
เออ
พี่นึกออกไหม
ถูกแล้วไปโพสต์เพิร์สอย่างนี้ไง
อ๋
มันมีประเด็นไงเราก็เลย
อ
ก็ต่อต่อประเด็น
คือพี่มด connection connection ดี
ได้
ใช
ตอนนี้เป็นฝ่ายพี
่
อาร์ ไงฝ่าย พี อาร์ ให้พ่อ
เอางี้นะ
เออ
ตอบแกสองคนเนี่ยนะแกก็ตอบ
อ่ะครับ
แล้ววันนั้นอะที่โพสต์ลงไปอะคิดในใจเลยนะ
อ่า
อืม
อืม
ถ้าพ่อโหวตสวน ฉันก็จบวงการบันเทิง
อืม
อื ม
อ่ะไม่เคยตอบใคร
ครับ
อืมอืมอืม
วันนี้พวกเธอสองคนให้เกียรติฉันมา
ครับ
ถ้าวันนั้นอ่ะถ้าวันนั้นอ่ะพ่อเกิดแบบว่ามีพรรคฝ่ายค้าน
อ่า
โหวตสุชาติตันเจริญ
อืม
ครับ
เป็นประธานสภาสวน
อ่า
แล้วน่าจะชนะด้วยนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะถูกไหม
จริง
เออ
อ่า
ฉันก็พร้อมที่จะจบวงการบันเทิงแล้วก็จะไม่อยู่หน้าจออีกเลย
อ่
โอ้โห
อันนี้เพิ่งรู้ที่นี่ที่แรกนะ
า
อืม
แล้ว
ครับ
ใช่
ก็เป็นความอึดอัดเพราะว่าฉันยังเชื่อมั่นในหลักประชาธิปไตย
ครับ
ครับ
อืม
อ่า
อ่า
อันนี้อ่ะถ้าออฟพี่รู้ว่าพี่ไปดูใน The Standard ว่าทุกคนอยากจะสัมภาษณ์พี่หมด
ค่ะ
แต่ถ้าวันนั้นทั้งสองคนฉันเห็นทุกคนพิธีกรทุกคนถามฉันหมดเลยว่า
เออ
ทำไมมดดำถึงลงอย่างนั้น
เออ
คือเป็นสัญญาผูกมัด ว่าถ้าพ่อโหวตสวน
อืม
ครับ
ยี่สิบปีในวงการบันเทิงฉันจบ
คือคุยมาแล้วใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนเป็นการผูกมัดกูถึงเครียดปากเบี้ยวนี่ไง
อ่าอ๋อนี่คือสาเหตุ
แค่นั้นเองจบ
อ่าโอเคโอเค
อันนี้คือการตอบพวกแกครั้งแรกเลยดีกว่า
ครับครับ
นะฮะ
อืม